สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยากำจัดโรคเมล็ดด่าง แล้วก็ ทำให้เมล็ด น้ำหนักดีเต่งตึงเมล็ดใสนะครับ ก็คือตัวอาโมเล่ กับนาติโว ซึ่งเป็นขวัญใจชาวนานะครับสองตัวนี้ แต่เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ เรามาดู ตัวแรกกันนะครับนี่ขวัญใจมหาชนของชาวนาไทยก็คืออาโมเล่เป็นสินค้าสัญชาติยุโรปบริษัทแม่นี่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ ปัจจุบันนี้โดนยักษ์ใหญ่จากจีนซื้อไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นสารกำจัดเชื้อราช่วงข้าวตั้งท้องออกรวง เป็นเจ้าตลาดในไทยมานานนะครับ ประกอบด้วยสารออกฤทธิ์สองตัวก็คือ ไดฟีโนโคนาโซ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพพิโคนาโซ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่มไตโซ ตัวนี้เป็นก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ แต่ว่า อยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าต่างกันตรงที่โครงสร้างทางเคมี แต่ว่าต่างกันไม่มากนะครับ สารที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเวลาออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อราก็จะฆ่าแบบเดียวกันนะครับ ทีนี้สารออกฤทธิ์ทั้งสองตัวเนี่ยฆ่าเชื้อราโดยวิธีไปยับยั้งกระบวนการสร้างผนังเซลล์ของเชื้อรา ผนังเซลล์ก็คือส่วนที่ห่อหุ้มป้องกันอวัยวะต่างๆภายในของเชื้อรานะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่เหมือนโล่ เหมือนหมวกกันน็อกประมาณนั้นฆ่าเมื่อเชื้อราเนี่ยสร้างผนังเซลล์ไม่ได้อวัยวะต่างๆก็ไหลออกมาข้างนอกเหมือนเขื่อนแตก อยู่ไม่ได้ก็ตายครับ เมื่อก่อนในอาโมเล่ขึ้นทะเบียนกับโรคเมล็ดด่างในข้าวช่วงตั้งท้องออกรวงแต่ปัจจุบันบริษัทผลิตยาตัวใหม่ชื่อว่าออติว่า มาใช้ ช่วงข้าวตั้งท้องกับโรคเมล็ดด่างแทนส่วนอาโมเล่โดนขยับขึ้นไป ช่วงข้าวออกรวงหรือเป็นน้ำนม เพื่อใช้ความได้เปรียบของสินค้านะเพราะมีที่เด่นก็คือเมล็ดใสเต่งน้ำหนักดีแต่เสียที่ความชื้นเยอะนะครับ มาดู นาติโวนะครับตัวนี้เป็นสินค้าจากเยอรมัน ปัจจุบันนี้เป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการเคมีเกษตร เพราะเพิ่งซื้อกิจการ บริษัทมอนซันโตมาควบ รวมไว้ด้วยกันนะครับมอนซันโตก็เจ้าของ ยาหัวคันนาเจ้าแรก อย่างลาวอัพยาคุมเลนแอคโคยาคุมค่าชาเลนเจ็ดร้อยตัวนี้ครับ ประกอบด้วยสารสองตัวก็คือทีบูโคนาโซ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไตฟ็อกซิส โตรบิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสารทีบูนี่อยู่ในกลุ่มไตโซเหมือนอะโมเล่ส่วนไตฟอกนี่อยู่ในกลุ่มออส ออสมิเต็ดนะครับ ขึ้นทะเบียนในข้าวนี่เป็นสารป้องกันกำจัดโรคเมล็ดด่างฉีดช่วงข้าวตั้งท้องใกล้ออกรวงแล้วก็อีกรอบ ออกรวง เจ็ดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ได้เชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคเมล็ดด่างทั้งหก เชื้อนะครับ ชื่อก็อยู่ในฉลากนะครับ สารไทบูนี่ก็คือกลุ่มไตโซเดียมเหมือนสารในอะโมเล่เพราะฉะนั้น มันก็ฆ่าเชื้อราแบบเดียวกันกับอะโมเล่นั่นแหละส่วนสารไตฟอกซิโตบินฆ่าเชื้อราโดยเกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจภายในอวัยวะอวัยวะที่ชื่อ ไมโตคอนเดรียซึ่งเจ้าไมโตคอนเดรียเนี่ยใน เชื้อราเนี่ยทำหน้าที่สร้างพลังงานสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่มีพลังงานก็จะทำอะไรได้ไม่มีแรงก็ทำอะไรได้ก็ตายนะครับ ทีนี้ก็เป็นข้อมูลยาสองชนิดนี้นะครับซึ่งทุกคนชาวนาก็รู้จักกันดี ก็มาเปรียบเทียบข้อมูลเพื่อจะได้ พิจารณาในการซื้อ ซึ่งวิธีการก็ได้บอกไปในคลิปนะครับฉีดช่วงข้าวตั้งท้อง ช่วงเป็นรวง ก็หวังว่าข้อมูลนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ